ไม่มีใครคิดว่าการที่กองทัพอากาศไทยนำเครื่องบินสัญชาติเกาหลี ออกมาใช้งานจริงในสนาม จะทำให้โลกออนไลน์ฝั่งเกาหลีใต้แตกตื่นพร้อมกัน สื่อเกาหลีและคนในวงการอุตสาหกรรมกลาโหม เริ่มพูดถึงประเทศไทยในน้ำเสียงเดียวกัน ไม่ใช่ความสงสัย แต่คือความยอมรับ เพราะนี่ไม่ใช่การบินโชว์ ไม่ใช่งานแสดง แต่คือการใช้งานจริง โดยประเทศที่มีมาตรฐานสูงอย่างไทย และนั่นคือจุดที่ทำให้คนเกาหลีต้องหยุดคิดว่าประเทศไทยกำลังทำอะไร จนเทคโนโลยีของพวกเขาถูกจับตามองในระดับนานาชาติ สำหรับคนทั่วไป ข่าวนี้อาจดูเหมือนข่าวการทหารอีกหนึ่งชิ้น แต่สำหรับเกาหลีใต้ นี่คือข่าวที่มีความหมายมากกว่านั้น เพราะอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของเกาหลี ไม่ใช่แค่เรื่องการขายอาวุธ แต่มันคือเรื่องศักดิ์ศรี เทคโนโลยี และการยอมรับจากนานาชาติ ทันทีที่มีข้อมูลว่า อากาศยานตระกูล ที ห้าสิบ และ เอฟ เอ ห้าสิบ ซึ่งพัฒนาโดย Korea Aerospace Industries ถูกนำไปใช้งานจริงโดยกองทัพอากาศไทย กระแสในโลกออนไลน์ฝั่งเกาหลีก็เริ่มขยับอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่แค่พาดหัวข่าว แต่รวมถึงการพูดต่อกันในกลุ่มเฉพาะทาง กลุ่มคนที่ติดตามการบินทหาร กลุ่มอุตสาหกรรมกลาโหม และกลุ่มที่เฝ้าดูการส่งออกอาวุธของเกาหลีใต้ เหตุผลที่ข่าวนี้ถูกหยิบมาพูด ไม่ใช่เพราะเครื่องบินขึ้นบินได้ แต่เพราะมันถูกใช้งานจริง โดยประเทศมิตร ในบริบทที่จริงจัง และถูกจับตามองจากนานาชาติ สำหรับเกาหลีใต้ ทุกครั้งที่อาวุธของตนเองถูกเลือกใช้งาน โดยประเทศที่มีมาตรฐานสูง นั่นไม่ใช่แค่ความสำเร็จทางธุรกิจ แต่มันคือการพิสูจน์ตัวตนของทั้งอุตสาหกรรม และเมื่อประเทศนั้นคือประเทศไทย กระแสฮือฮาจึงไม่ใช่เรื่องแปลก สิ่งที่เกิดขึ้นหลังข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ไม่ใช่แค่ยอดแชร์ แต่คือน้ำเสียงของการพูดถึงประเทศไทย ที่เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ในโลกออนไลน์ฝั่งเกาหลีใต้ หลายคอมเมนต์พูดตรงกันว่า นี่คือหลักฐานชัดเจน ว่าอากาศยานของเกาหลี ไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินฝึก ตามภาพจำเดิมอีกต่อไป เพราะถ้ามันไม่พร้อมจริง ไม่มีประเทศไหน จะนำไปใช้งานในบริบทภารกิจจริง โดยเฉพาะประเทศที่มีมาตรฐานสูงอย่างไทย และนั่นคือจุดที่ความรู้สึก เริ่มขยับจากภูมิใจ ไปสู่ยอมรับหลายเสียงในเกาหลี กล่าวถึงประเทศไทยในเชิงบวกอย่างเปิดเผย ในฐานะประเทศที่กล้าเลือก และเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของเกาหลี ทั้งที่มีตัวเลือกจากชาติตะวันตกอยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ทุกประเทศ จะกล้าตัดสินใจแบบนั้น เพราะการเลือกอาวุธไม่ใช่แค่เรื่องราคา แต่มันคือการเอาศักดิ์ศรีของกองทัพ และความปลอดภัยของนักบิน ไปผูกไว้กับระบบนั้น เมื่อประเทศไทยเลือก และนำไปใช้งานจริง สิ่งที่คนเกาหลีเห็น จึงไม่ใช่แค่เครื่องบินขึ้นบิน แต่คือความเชื่อใจ และจากจุดนั้น บทสนทนาในเกาหลี เริ่มเปลี่ยนทิศทางอีกครั้ง จากคำถามว่า เครื่องบินเกาหลีทำได้แค่ไหน กลายเป็นคำถามว่าทำไมประเทศไทยถึงทำให้มันทำงานร่วมกับระบบตะวันตกได้จริง เพราะภาพที่ปรากฏไม่ใช่การบินเดี่ยว แต่คือการทำงานร่วมกับอากาศยานระดับแนวหน้า อย่าง เอฟ สิบหก และ Gripen ในบริบทเดียวกัน สำหรับคนในวงการกลาโหม นี่คือสัญญาณที่ชัดมาก มันบอกว่าอากาศยานสัญชาติเกาหลี ไม่ได้ถูกทดสอบในสภาพแวดล้อมจำลอง แต่ถูกนำไปใช้งานในระบบที่ซับซ้อนจริง และผ่านการควบคุมโดยนักบินที่มีประสบการณ์สูง และเมื่อภาพนั้นมาจากประเทศไทย น้ำหนักของมันจึงมากกว่าคำโฆษณาใดๆ นี่คือเหตุผลที่กระแสฮือฮาในเกาหลี ไม่จบแค่ความรู้สึกดี แต่มันเริ่มขยายตัว เป็นการพูดคุยเชิงจริงจังในระดับอุตสาหกรรม เพราะเมื่ออาวุธของประเทศหนึ่งถูกใช้งานจริง โดยประเทศที่โลกให้การยอมรับ คำถามต่อไปย่อมเกิดขึ้นทันทีว่า นี่กำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ของอุตสาหกรรมการบินทหารเกาหลีไปมากแค่ไหน และประเทศไทยกำลังมีบทบาทอะไร ในสมการใหม่นี้ ในวงการอุตสาหกรรมกาโมม มีคำหนึ่งที่มีน้ำหนักมากกว่าคำชมทุกคำ คำว่าผ่านสนามจริง เพราะอากาศยานที่ขายได้ ไม่ใช่แค่ต้องบินได้ แต่ต้องพิสูจน์ว่าทำงานร่วมกับระบบของชาติอื่นได้จริง ทนต่อสภาพแวดล้อมจริง และอยู่ในมือของนักบินที่มีมาตรฐานสูงจริง และนี่คือจุดที่ประเทศไทย เริ่มถูกพูดถึงในอีกระดับหนึ่ง ในสายตาคนทำงานด้านกลาโหมเกาหลี การที่กองทัพอากาศไทยนำอากาศยานสัญชาติเกาหลี ไปใช้งานร่วมกับระบบตะวันตก ไม่ใช่เรื่องเล็ก เพราะไทยไม่ใช่ประเทศที่เพิ่งเริ่มบิน ไทยคือประเทศที่ใช้งาน เอฟ สิบหก มาอย่างยาวนาน มีกรีเพนอยู่ในระบบ และมีมาตรฐานการฝึกที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล เมื่อประเทศแบบนี้เลือกใช้อากาศยานสัญชาติเกาหลี และนำไปใช้งานจริง สิ่งที่เกิดขึ้นจึงถูกมองว่าเป็นใบรับรองโดยพฤตินัย ไม่ใช่จากโฆษณา ไม่ใช่จากเอกสาร แต่จากการปฏิบัติการจริง และนั่นคือเหตุผลที่บทสนทนาในเกาหลี เริ่มเปลี่ยนจากความรู้สึกไปสู่การคำนวณ คำนวณว่าอากาศยานตระกูล ที ห้าสิบ และ เอฟ เอ ห้าสิบ กำลังหลุดออกจากภาพจำเดิมของเครื่องบินฝึกขั้นสูง และกำลังก้าวเข้าไปสู่บทบาทใหม่ในตลาดโลก ในฐานะอากาศยานที่ใช้งานได้จริง ในบริบทที่ซับซ้อน สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้ยิ่งมีน้ำหนัก ไม่ใช่แค่ตัวเครื่องบิน แต่คือผู้ใช้งาน เพราะในโลกของการจัดซื้ออาวุธ ประเทศที่คนอยากรู้มากที่สุด ไม่ใช่ประเทศที่ซื้อ แต่คือประเทศที่ใช้แล้วเป็นอย่างไร และเมื่อคำตอบนั้นคือ กองทัพอากาศไทย ภาพที่สะท้อนกลับมา จึงไม่ได้ยกระดับแค่เกาหลีใต้ แต่มันยกระดับประเทศไทยไปพร้อมกัน ในสายตาของคนเกาหลีจำนวนมาก ไทยไม่ได้ถูกมองเป็นเพียงลูกค้า แต่เป็นประเทศที่มีอิสระในการเลือก มีศักยภาพในการใช้งาน และมีน้ำหนักพอจะทำให้เทคโนโลยีหนึ่ง ถูกจับตาจากทั้งโลก นี่ไม่ใช่คำชม แต่คือการยอมรับในเชิงโครงสร้าง และเมื่อถึงจุดนี้คำว่าฮือฮาจึงไม่ใช่อารมณ์ชั่วคราวอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสัญญาณว่าประเทศไทยกำลังถูกมองในบทบาทใหม่ บนแผนที่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของโลก แต่เมื่อกระแสความภูมิใจเริ่มจางลง บทสนทนาในเกาหลี ก็เริ่มเปลี่ยนไปอีกครั้ง จากการยอมรับไปสู่การมองให้ลึกกว่าเดิม หลายเสียงในวงการกลาโหมเกาหลี เริ่มตั้งข้อสังเกตตรงกันว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่อากาศยานของตนถูกใช้งานจริง แต่เป็นเรื่องของประเทศที่ใช้งานมัน เพราะไม่ใช่ทุกประเทศ จะสามารถนำอากาศยานจากเอเชีย ไปทำงานร่วมกับระบบตะวันตกได้อย่างราบรื่น ไม่ใช่ทุกประเทศ จะมีโครงสร้างการฝึก การซ่อมบำรุง และประสบการณ์หน้างาน มากพอจะดึงศักยภาพของระบบออกมาได้จริง และนั่นคือจุดที่ชื่อของประเทศไทย เริ่มถูกพูดถึงในอีกน้ำเสียงหนึ่ง ไม่ใช่แค่ในฐานะลูกค้าที่ดี แต่ในฐานะประเทศที่เลือกได้ ใช้ได้ และทำให้มันพิสูจน์ตัวเองได้สำหรับอุตสาหกรรมกลาโหม นี่คือสัญญาณสำคัญ เพราะประเทศแบบนี้ไม่ใช่ผู้ตามเทคโนโลยี แต่เป็นตัวแปรที่สามารถเปลี่ยนภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์หนึ่งในตลาดโลกได้ ในอดีต ตระกูล ห้าสิบ และฟา ห้าสิบ มักถูกมองว่าเหมาะกับประเทศกำลังพัฒนา หรือใช้ในบทบาทเฉพาะ แต่ภาพจากประเทศไทยกำลังทำให้กรอบนั้นเริ่มแตก เพราะสิ่งที่โลกเห็น ไม่ใช่แค่เครื่องบินที่บินได้ แต่คือระบบที่ทำงานได้จริง ในมือของกองทัพอากาศที่โลกยอมรับในมาตรฐาน และเมื่อถึงจุดนี้คำชมจากเกาหลี จึงไม่ใช่แค่การแสดงความภูมิใจของผู้ผลิต แต่มันสะท้อนความจริงข้อหนึ่งว่า ประเทศไทยกำลังถูกนำไปใส่ในสมการใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สมการที่ถามว่าถ้าอาวุธหนึ่งถูกใช้โดยไทย โลกควรให้ค่าน้ำหนักกับมันแค่ไหน นี่ไม่ใช่คำถามเล็ก และไม่ใช่เรื่องชั่วคราว เพราะเมื่อประเทศหนึ่งถูกมองว่าเป็นตัวพิสูจน์ บทบาทของประเทศนั้นย่อมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
แต่เมื่อกระแสความฮือฮาในโลกออนไลน์เกาหลีเริ่มซาลง สิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้น กลับน่าสนใจยิ่งกว่า เพราะบทสนทนาไม่ได้จบอยู่แค่คำว่า ภูมิใจ หรือ ดีใจแทน แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนเป็นการพูดคุย ในน้ำเสียงที่จริงจังขึ้น ลึกขึ้น และเป็นมืออาชีพมากขึ้น หลายเสียงในวงการกลาโหมเกาหลี เริ่มตั้งคำถามเดียวกันว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่อากาศยานของพวกเขา ถูกนำไปใช้งานจริง แต่เป็นเรื่องของประเทศที่ใช้งานมันได้อย่างเต็มศักยภาพ เพราะในความเป็นจริง อากาศยานหนึ่งลำ ไม่ว่าจะออกแบบมาดีแค่ไหน ก็ไม่สามารถแสดงความสามารถได้ หากอยู่ในมือของผู้ใช้งานที่ไม่มีมาตรฐานเพียงพอ และตรงจุดนี้เองที่ชื่อของประเทศไทย เริ่มถูกพูดถึงในอีกมุมหนึ่ง ไม่ใช่ในฐานะลูกค้าที่ซื้ออาวุธ แต่ในฐานะประเทศที่มีโครงสร้างการฝึก การบำรุงรักษา และประสบการณ์หน้างาน ในระดับที่สามารถดึงศักยภาพของระบบออกมาได้จริง สำหรับคนทำงานด้านกลาโหม นี่คือเรื่องใหญ่ เพราะประเทศแบบนี้ ไม่ใช่ประเทศที่ถูกชักจูงได้ง่าย ไม่ใช่ประเทศที่เลือกเพราะแรงกดดันทางการเมือง และไม่ใช่ประเทศที่ใช้อาวุธ เพียงเพื่อสร้างภาพลักษณ์นะ แต่เป็นประเทศที่เลือกจากความเหมาะสม และพิสูจน์ด้วยการใช้งานจริง ในอดีต อากาศยานตระกูล ท่าห้าสิบ และ เอฟ เอ ห้าสิบ มักถูกจัดวางไว้ในกรอบเดิมๆ ในฐานะเครื่องบินฝึกขั้นสูง หรือทางเลือกสำหรับประเทศกำลังพัฒนา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากประเทศไทยกำลังทำให้กรอบนั้นเริ่มสั่นคลอน เพราะภาพที่โลกเห็น ไม่ใช่เครื่องบินที่บินได้ในสภาพแวดล้อมจำลอง แต่คือการทำงานร่วมกับระบบรบของโลกตะวันตก การประสานกับอากาศยานอย่าง เอฟ สิบหก และ Gripen และการปฏิบัติการโดยนักบินที่มีชั่วโมงบินและประสบการณ์สูง สำหรับอุตสาหกรรมกลาโหม นี่คือสิ่งที่โฆษณาไม่สามารถสร้างได้ และเอกสารทางเทคนิคไม่สามารถอธิบายแทนได้คำว่าผ่านสนามจริง จึงมีน้ำหนักมากกว่าตัวเลขบนกระดาษหลายเท่า และเมื่อประเทศที่ทำให้คำนี้เกิดขึ้นจริง คือประเทศไทย บทบาทของไทย ย่อมไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นี่ไม่ใช่แค่เรื่องที่เกาหลีใต้ ได้รับการยอมรับมากขึ้นในฐานะผู้ผลิต แต่มันสะท้อนกลับมาที่ประเทศไทยโดยตรง ในฐานะประเทศที่สามารถทำให้เทคโนโลยีหนึ่ง ถูกมองใหม่ในสายตาของโลกสำหรับหลายประเทศ การเลือกอาวุธ คือการเลือกฝั่ง แต่ภาพจากประเทศไทยกำลังบอกว่าการเลือกอาวุธอาจเป็นเรื่องของความสามารถมากกว่าการเมือง และนี่คือจุดที่ทำให้บทสนทนาในเกาหลี เริ่มเปลี่ยนจากการชื่นชม ไปสู่การคำนวณในระยะยาว คำนวณว่า หากประเทศหนึ่ง สามารถใช้อาวุธจากหลายแหล่ง และทำให้มันทำงานร่วมกันได้จริง ประเทศนั้นควรถูกจัดวางไว้ตรงไหน ในสมการความมั่นคงของภูมิภาค เมื่อถึงจุดนี้คำชมจึงไม่ใช่เรื่องอารมณ์อีกต่อไป แต่มันกลายเป็นการประเมินเชิงโครงสร้าง และเมื่อโลกเริ่มประเมินใหม่ ประเทศที่ถูกมอง ย่อมไม่ใช่ประเทศเดิมในสายตาอีกต่อไป
หากมองเผินๆ นี่อาจเป็นเพียงข่าวการทหารอีกหนึ่งข่าว แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กำลังบอกอะไรบางอย่างกับโลก มันบอกว่า ประเทศในเอเชีย ไม่จำเป็นต้องยืนอยู่ใต้เงามหาอำนาจเสมอไป มันบอกว่าเทคโนโลยีจากเอเชีย สามารถถูกใช้งานจริง ในบริบทระดับโลกได้ และที่สำคัญที่สุด มันบอกว่าประเทศไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้ตาม หรือผู้รอให้ใครเลือกให้ แต่เป็นประเทศที่เลือกเอง ใช้เอง และพิสูจน์เองสำหรับคนเกาหลีจำนวนมาก ภาพที่เกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ความภูมิใจในอุตสาหกรรมของตน แต่คือการมองเห็นประเทศไทย ในฐานะประเทศมิตรที่มีมาตรฐาน และมีน้ำหนักพอจะทำให้โลกต้องฟัง และสำหรับโลกภายนอกคำถามที่เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ คือ ถ้าประเทศหนึ่งสามารถเชื่อมระบบจากหลายแหล่ง และทำให้มันทำงานร่วมกันได้จริง ประเทศนั้นควรถูกมองอย่างไรบนเวทีโลก นี่อาจไม่ใช่จุดจบของเรื่องนี้ แต่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทบาทใหม่ที่ประเทศไทยกำลังถูกมองเห็น แล้วคุณล่ะ คิดว่าโลกกำลังเริ่มมองประเทศไทย ต่างไปจากเดิมหรือยัง และถ้าเป็นเช่นนั้นจริง นี่คือก้าวแรก หรือเพียงแค่บทหนึ่งของเรื่องราวที่ใหญ่กว่านี้